สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าที่วันนี้เรายังอยู่ที่เมืองนุงนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเป็นวันงานเข้ามาในวันที่ 4 แล้วนะคะ ซึ่งเมื่อค่ำคืนเนี่ยเราก็ได้นอนที่ในหมู่บ้านนี้นะคะ ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศเช้านี้ค่ะ น่ารักมากนะคะ นี่ก็พี่ๆน้องๆ หมู่บ้านหนองโนนมาจากเชียงตุงนะคะนี่ก็ได้เอาของติดไม้ติดมือมาทำบุญเนาะก็มีน้ำแพ็คแล้วก็ผลไม้ จะไปเปิดห้องวากระต่างบาทนะคะ แล้วก็มีถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์ด้วยนะคะ วันนี้เราจะทำบุญด้วยแจก ข้าวแรมฟืน นะคะ ไม่เดินมาแค่นี้ก็หอบแล้วเช้านี้นะคะโอ้ยเป็นแจกอย่างมั่วที่นั่งอ่ะ เช้านี้เป็นแจกอะไรไม่รู้นะคะ เฮ้ยตื่นเช้ามาก พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ คิดว่าเราน่าจะได้นอนที่นี่อีกคืนหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาใส่บาตรแล้วก็น่าจะได้เดินทางกลับกันแล้วนะคะ เฮ้ย เมื่อวานคือเรามาถึงคือประมาณก็ บ่ายๆนะคะ แล้วก็ยัง ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศเต็มที่เลย แต่วันนี้จะถ่ายให้เต็มที่นะคะ มีพี่ๆน้องๆหลายต่างถิ่นมาเยอะมากนะคะ เนี่ย โอ้ยพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย พี่น้องไต เป็นไงบ้างคะ เมื่อคืนสนุกไหม
สนุกมากเลยครับ
<laughs> ก็คือเมื่อคืนที่นี่เขามีงานนะคะ ก็ อันนี้แจกอย่างนอกทำบุญอะไรคะ อ๋อจะซานหินค้าค่ะ พี่น้องที่ไหนเนี่ย โอ้ ที่ไหนเหรอย่างหลง วันย่างหลงวันย่างหลงเนี่ย
ยัง
ย่างหลงมึงน่ะ
เชียงตุงน่ะกันในเวียงเนี่ยกัน
อ๋อจริงๆตุงอ่ะจะก็มาจากเชียงตุงอ่ะ
ไอ้ยังหลงในบ้านเถอะ
พี่นั่งคำอี
เออ เออเป็นนั่งเขามี
อ้าวคุณนายใส่ชุดสีเหลืองตัดคนอื่นเลย ทางคือแฉะมากนะคะ ก็ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยฝนตก อันนี้จะเป็นจุดที่ จอดรถนะคะ โอ้โล่งขนตัง ก็ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะ วันนี้อาจจะมี หลายต่างถิ่นเดินทางกันมาอีกเนาะ โอ้โหทาง โอ้ยรถ อันนี้ก็ เป็นทางเข้าวัดเลยนะคะ อันนี้ขายบ่ อ๋อค่ะ มันมีขายแปลกด้วยนะ มีของอะไรของฝากอะไรอย่างนี้ไงแบบเวลาเราเดินทางกลับนี้เนาะ
ลูกไหน
มีลูกไหนช่วงนี้ลูกไหนเยอะมาก
วันที่เจ้าที่เป็นขางของเขาในวัน นี้ก็ว่าจะทำตั้งหลวงตั้งด้าน
คือในวัดก็มี รถมาจอดเนาะที่เขามาก่อนอย่างเงี้ย
ก็ดี เนาะ
โอ้เช้านี้ก็มีผู้คนเยอะ
ก็ มาหับเอาได้มาหับเอาได้ดีก็ไม่หยองเนี่ยนะ
มาก่อนได้ก่อนมาหลังได้หลัง
ทางของเกียวในวันที่เจ้าที่เป็นขาง
อะไร เรามานอนหนึ่งคืนแล้วแสดงว่าเราก็มาตรงกลาง อันนี้เป็นบรรยากาศในวัดนะคะ
ที่สบายหน่อย
คือเมื่อคืนเขาก็จะนอนอย่างเงี้ยค่ะนี่ตามเอาเต็นท์มาพักเต็นท์ ตามศาลาอย่างเงี้ยพักได้หมดเลยนะคะ นี่
มาเร็วก็เลยมี เจ้าสถาเขาไปแจกนะ จากผมอยากสถาเขาอยู่เนาะ ฉะนั้นก็ถ้าว่าผมอยากสถาของเขาอะไรกินแล้วนี่ก็
เอามันแจกอะไรอ่ะ
ขึ้นมาครับตั้งหลุดตั้งตั้งเขาอีหอผมอยากสถาเมื่อข่าวของเขาไหล
ไหน
นะ
เอา ดีใจ ค่ะ มาเต็มเจ้าอากานี่ อะไรเจ๊ไปเอาอะไร ได้วะนี่ ไรเอาค่ะไรเอาค่ะเอาใส่แท้
มาจากไหน
เอาไปใส่ข้าว โอ้โห ยินหลีข้าวติกระตังซ่อม ไรมาเตี๋ยวเลย ใจตีล้างผลไม้มาเพื่อจะไปต่างบาทไงอ๋อทีนี้มันขายอย่างเนาะ ของฝากเฮ้ยเขาอย่างนี้ มาพี่ โอ้ย เอาค่ะ
ไปทางนู้น
เอา
มาทางนี้มาทางนี้
เหรอ เนาะเขาต่างซ่อมก็เป็นขายอ่ะ โอ้หมอ หม้อยักษ์เลยหม้อใหญ่เลยนี่ยังมีอีกหม้อหนึ่งนั่นอ่ะ อ๋อ ค่ะเห็นแล้วค่ะ
โมได้ใหญ่เลยนี่ไม่แทงกันเลย เออนี่น้ำก็เลยได้น้ำจัดให้ปลาเกไว้เนี่ย แล้วก็พายเย็นเนี่ยเอาข้ออ่อนข้อไหนพายเย็นก็มี
ตอนนี้เรามาเตรียมของที่จะ
ลูกเขียนเข้ามากันนั้นตื่นนั่นหลังเราที่เนี่ย
ไปแจกเนาะเขาเรียกว่าทำบุญนะคะ ก็เราทำข้าวแรมฟืนจากเชียงตุงมานะคะ EP นี้เราก็มาเตรียมของที่ในห้องครัวของเขาเนาะก็อันนี้เป็นขั้นตอนที่มาล้างผักนี่
ตั้งมันมาอย่างนั้น
อยากทำอ่ะ อันนี้มันได้บุญถึงใจนะคะเนี่ย คือจริงๆเราแบบเอาอะไรมาแจกก็ได้แหละแต่ด้วยที่แบบว่าเราชอบอะไรหรือว่าอยากจะทำอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ตามเจตนาเนาะ
ซอยกิน
อะไรที่มันยากๆมันมักจะอร่อยเสมอนะคะ ทุกคนเอาลูกคุณลูกคุณปะ หั่นโป๊ะโป๊ะ
ก็อย่างนี้ไง
ทำไมของนางแปงมันใหญ่ขนาดเนี้ย
นางรู้เลย อันนี้เขาเรียกว่ามืออาชีพนะ
เออ มือเสียบ เอาลงเลยนะ เอามีด มีดมัน มีดมันเล็กกว่ามันใช้ โอ้ ของวันนี้มันใหญ่นะ มันอะไร อันนี้หมอตา อันนี้หมอตา เอาเล็กๆ อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นเลย มันไม่ใหญ่ เอา มันไม่ใหญ่ มันไม่เล็กเลย พอดีว่าเขาอย่างซับเนินฟ้าเลยก่อนนะ ก๊อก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 ในห้องครัวมาของเขาเลย จริงๆ เราคือแขกนะเนี่ย อาโล มาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่นู อาโล วันนี้เราค่ะได้ใส่สีชมพูหมดเลยนะ หั่นผักแล้วมาหั่นข้าวแลมฟืนต่อจ้า เอา โอเค เหมือนเรานัดกันมาเลยเนาะว่าเราใส่สีชมพูอย่างเงี้ย ไม่ได้นัดเลยนะ อันนี้ถ้าทำเสร็จแล้วก็ไปทำบุญที่วัดเลยเนาะ โล หังหลี หังงาม สวยสวย
แต่แล้วว่าน้ำนี่
กะแล กาวกามโดนได้บ้านนั่นน่ะ
ขึ้นได้ยัง
เออ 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 ระวังเลย
มันยับสองไอ้ ผมไม่ ผมไม่
ไปล้างไล่เอาขาเข้าเลย
บริจาคเขาขึ้นมา
อ๋อ
โอ้ คนแน่นอน หนึ่งมาจริงเนาะ
เล็กจุบย้าย จุบย้ายมา
เพราะนั่นแน่
ดู เดี๋ยว
อาสุก
ผ่อนเนาะ
โอ้
เยี่ยมดีนะ
เยี่ยมดีว่าสติหลีเวลาที่ขานะ
เยี่ยมดีนะยังนะเมื่อเยี่ยมดีนะเยี่ยมดีนะ
เยี่ยวแซมไม่อ่ะ โอ้โหข้าวฟืน บริจาคน้ำส้ม อย่าไปลีค่ะเนาะ
โอ้โห
เขาลงอยู่
โอ้โห
มันเป็นจังไหนอ่ะ มันสติตกนะ
ช่วงเช้าอ่ะคนไม่ค่อยเยอะนะคะ ตอนได้ถ่ายไหมรถเยอะมากเลย เมื่อกี้อ่ะ
ไม่ใช่
ตอนนี้คือแบบรถเข้าไม่ได้แล้ว ไปดูรถมันเลยมากไอ้ฮอป นี่เขาเข้ามาแล้วอ่ะ ก็เรามีเขากับก็มีเขาเข้ากันอะไรใส่กันตั้งหลังคน รถแบบมันยาวมาก
มันจังการเลยลูก สั่งคนนั้น
อะไรวะ คือแบบถ้ารู้แบบเนี้ยแรก ๆ ไม่ต้องเอาเข้ามา คือแบบข้างหน้าก็ไปไม่ได้ข้างหลังก็ถอยไม่ได้นะคะ ตอนนี้
อ๋อ ร้อยๆ ค่ะเนาะ သူၸဝ်ႈ လႆႈမႃးတိတ်းမႃးတၢမ်း လႄႈၵေႃႈ ၵမ်ႇမၵၢၼ်ၵေႃႈ ၵေႃႈလႆႈတႅမ်ႈလီတႅမ်ႈသၢတ်ႈၼႆၶႃႈ။ မွၵ်ႇၸိုဝ်ႈၽူဝ်ၸိုဝ်ႈမေးၶႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ပၢၵ်ႇၽႅဝ်ဝၢၼ်ႈၽႅဝ်ႁိူၼ်းၶိုၼ်းၼေႃႈ။ ၸိုဝ်ႈႁဝ်းဢမ်ႇလီလူး ၶိုၼ်းဢဝ်ႁႃၸွမ်းၵၼ်ယူႇ ၵူဝ်ဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ မွၵ်ႇၸိုဝ်ႈသႃႇမိၵ မွၵ်ႇၸိုဝ်ႈၽူဝ် မွၵ်ႇၸိုဝ်ႈမေး မွၵ်ႇၸိုဝ်ႈၽရိယႃးၶႃႈ။ မွၵ်ႇၸိုဝ်ႈဝၢၼ်ႈ မွၵ်ႇၸိုဝ်ႈဝဵင်းၼႆႉ လႄႈၵေႃႈ ၶိုဝ်းမၼ်းလီမၼ်းသၢတ်ႈၼိတ်ႉၼိုင်ႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈသူၸဝ်ႈၶိုၼ်းဢဝ်ပွင်ႇၸိုဝ်ႈၵႂႃႇ ၵဝ်မႃးၵေႃႈလူး ၵဝ်ပွင်ႇၸိုဝ်ႈၽူဝ်ၵဝ်ၼႆၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈၵိူတ်ႇမႃးၸၢတ်ႈၼႃႈပၢၼ်လင် ၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈထုပ်ႉလႆႈၺႃးၵၼ်ၼေႃႈ။ ပွင်ႇၸိုဝ်ႈၽူဝ် ပွင်ႇၸိုဝ်ႈမေး ပွင်ႇၸိုဝ်ႈလုၵ်ႈတူတႂ်ႈ ၶွပ်ႈၶူဝ်းတင်းသဵင်ႈ မိသားစုတင်းၶေႃတင်းႁိူၼ်းၼႆႉၶႃႈ။ တုပီႇၽႃႇပီႇၵေႃႈ ပေႃးမေႃတႅမ်ႈ မေႃတႅမ်ႈဢဝ်ၵူၺ်းၶႃႈလႄႈၼေႃႈ။ မၼ်းလီလႄႈ ၵမ်ႇမၵၢၼ်ၵေႃႈ မၼ်းၼမ်မၼ်းလၢႆ။ ပေႃးၽႂ်မေႃလိၵ်ႈၶိုၼ်ႈဝႃႈ လိၵ်ႈတႆးဝႃႈ လိၵ်ႈမၢၼ်ႈဝႃႈၵေႃႈ မႃးၸွႆႈဢဝ်ၼႃႈဝုၼ်း မႃးၸွႆႈတႅမ်ႈၶွင်လႄႈ တီႈႁဝ်းၵမ်ႇမၵၢၼ်ၶဝ်တႅမ်ႈ မၼ်းပဵၼ်လႆႈၸႂ်ႈ ၸိူင်ႉၼၼ် မႃးဢဝ်ၼႃႈဝုၼ်းၶဝ်လႄႈ ဝႃႈၵေႃႈလႆႈၵေႃႈၼႃႇ ဝႃႈဝၼ်းၼႆႉမိူင်းၼႃႇၼေႃႈ ၵေႃႈလိၵ်ႈၶိုၼ်ႈၵေႃႈလႆႈ လိၵ်ႈတႆးၵေႃႈလႆႈ လိၵ်ႈမၢၼ်ႈၵေႃႈလႆႈ။ ဢေႃႈ သမိမႃးထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၼၢင်းမုၼ်းၶႃႈၼႆႉ ယူႇဝၢၼ်ႈၸူင်ဝႃႈ ဝၢၼ်ႈၸူင် မိူင်းလုင်း ဢၼ်ၼႆႉ သမိမႃးထႅင်ႈၼေႃႈ ၼၢင်းသီပိၼ်း လုၵ်ႈတဝ်ႈ တၢင်းႁေႃတၢင်းႁိူၼ်း ဝဵင်းၸၢင်ႇသႃႇ ၼေႃႈ ပုၵ်ႉၸူမ်း ၶဝ်ႈသိၼ်တင်းသဵင်ႈ တၢင်းဝၢၼ်ႈတၢင်းၶူင်ၶဝ်ၼႆႉ ယူႇၼႂ်းၶဵတ်ႇၼႂ်းလၢဝ် ဝၢၼ်ႈၼမ်ႉပုၵ်ႉ ဝဵင်းမိူင်းတူၺ်ၶဝ် ၸေႇတၼႃႇၽူႈၶႃႈၼေႃႈ ပုၵ်ႉၸူမ်း တၢင်းဝၢၼ်ႈတၢင်းၶူင် တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းၶႃႈ ဝၢၼ်ႈၼမ်ႉပုၵ်ႉ ဝဵင်းမိူင်းတူၺ်ဝႃႈ ၼိုင်ႈ ၼၢႆးသိၼ်သႅင် ၵူၼ်းမႃးယၢမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ၼၢင်းၸွႆႉ ဝၢၼ်ႈပဵင်းၵုၺ်ႇ မိူင်းၶၢမ်ႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ထၢႆႇတၢင်းၼႂ်းသၢမ်ႁဵင်ပျႃးၼေႃႈ သၢမ်ႁဵင်ပျႃး ၵူၼ်းမႃးယၢမ်းၼႆႉၶႃႈ သတိၽႅင်ၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈတမ်းလႃႈ ၵေႃႈတေ
တေမႃးၸွႆႈပိူၼ်ႈတီႈၼႆႈ ၸႂ်ႈ
လဵဝ်မႃးဝႆႉၼႂ်းဝိႁၢၼ်
ၼမ်ႉမၶိူဝ်ထဵတ်ႈ
ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶူးသင်ႇၶၶႃႈၼေႃႈ ၶဝ်ၸဝ်ႈမႃးပွင်ႇဝႆႉ လႄႈ ၸုတ်ႈၵမ်ႇမၵၢၼ်ၶဝ်ၸဝ်ႈ မီးၵေႃႈလီ ၵူၼ်းၸၢႆးၵေႃႈလီ ၵူၼ်းၸၢႆးၸၢႆး ၵမ်ႇမၵၢၼ်ၼႃႇ မႃးဢဝ်ၵႂႃႇ ၸူၼ်းတေႃႇၵႂႃႇဝႆႉလႄႈ။
ตุปีพัดปีเขาแล้วพวกหมอเตรียม ก็มาเตรียมแล้วพี่เราจะสภาเนาะคุณมาจันเตรียมมันเจ๊เลยจึงมาเตรียมใครเนี่ย ฟ้าเขาว่า นิมนต์สันเขาค่ะเนาะที่ห้องใหม่นี่ ฝ่ายกรรมการเขาเจ้ายังเขาพักไว้ว่า และนิมนต์พระสังฆภิกขุสามเณร ทั้งหลายทั้งสิ้นเขาว่าเนาะ และผมอยากสภาเขายังเขาพักไว้ว่าแต่ในห้อง สองชั้นห้องใหม่เลย แต่นิมนต์กับสันเขาค่ะ ที่พระภิกขุสามเณรค่ะเนาะ แล้วก็เจ้าศรัทธาเนาะ ผู้ว่าผู้ค่ะ ใครกิน อาซออาเซียมแล้วก็ในผ้า ในปางควายค่ะเนาะ ก็ผู้ว่าตั้งหลังพระเจ้าอิสานะเนี่ย เราฝ่ายกรรมการเขาก็ จุดกันกะฮับกะกินค่ะเนาะ คนหลงตัวคนไหนจุดกันเอาน้ำวนก็ได้ จุดกันกะกิน
อันเปลี่ยนสังฆะเขาหมายเงินนะ ตั้มมันต้านหัวก็หวานก็หวาน ตั้มไม่ตั้มไม่
เอาปานมันน่ะ
เอาเพชร
โอ้ เห็นไหม
เอากุ้งเนี่ยใส่เดียว กุ้งเนี่ย มีแข่งขันป้านะ นนท์
เอาของฝากกัน
นางทีสันพัว นางสีผาวะ เจียงจันยาบ่ เวียงเจียงตุงคันเนาะ อันนี้ถ่ายจาน ถ่ายจานเงิน 50,000 คันเนาะ อู้โลดูเนาะ ต่อนางซูซูกะ และมี ซูซูตากะ มีตาสุอาลุงเนาะ
ได้แล้วบ่ โอ้ เขามีอันนี้จ้ำจะหนี โลกำก็เซ็งเอากันเนี่ย เอาลูกไป ฮัลโหล ยินดีค่ะ ใจกะ โอ้ย มันแจกสังค่ะ ตั้งไหน ตั้งไหน เว้ย มันแจกหมากมั่น ไปขลอดซอง เอาเลย ค่ะ ยินดีค่ะ เต้โอ ไทยโฮ เอาขลอดซอง ปังล้อม เชียงตุงค่ะ อ๋อค่ะ ยินดีค่ะ นี่ ตลก สภาพตัวเอง ไปเที่ยวไทย อันนี้เป็นอย่างนี้
โอ้ เตียงกินนะ โอ้ ตีแจกแค่
เอาละคนเนี่ย เสียใจ
เลยอ่ะ โล อะไรเนี่ย
သမ်ႉမႃးၵိူတ်ႇမႃး ယင်းမီးမႃးထႅင်ႈ ပွင်ႇၼူၼ်းတူၺ်း ၽယႃးၸိုင်ႈ မႅဝ်းၼၢင်းၵဵင် ယူႇဝၢၼ်ႈၼမ်ႉဝူၵ်ႉ ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမႃးတူၺ်း ထၢႆႇတၢင်း ၸမ်ၼူၼ်းငိုၼ်းယူႇ 100 ယႅၼ်ႇ။ သမ်ႉမႃးၵိူတ်ႇမႃး ယင်းမီးမႃးထႅင်ႈ ပေႃႈၸၢႆးၸိုဝ်ႈ ၽယႃးၸိုင်ႈ မႅဝ်းၼၢင်းလွတ်ႈ ယူႇဝၢၼ်ႈၵုင်း ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမႃးတူၺ်း ထၢႆႇတၢင်း ၸမ်ၼူၼ်းငိုၼ်းယူႇ 5000 ထႅင်ႈ။ သမ်ႉမႃးၵိူတ်ႇမႃး မီးမႃးထႅင်ႈ ပွၵ်ႈၸၢႆးတၢင်း ၽယႃးၸိုင်ႈ မႅဝ်းၼၢင်းၸၼ်တႃႉ ယူႇပွၵ်ႉတႂ်ႈ ဝဵင်းၵဵင်း ငိုၼ်းယူႇ 10,000 ထႅင်ႈ။ သမ်ႉမႃးၵိူတ်ႇမႃး မီးမႃးထႅင်ႈ ပွၵ်ႈၸၢႆးသၢမ်ၵူၼ်း ၽယႃးၸိုင်ႈ မႅဝ်းၼၢင်းၽတ်း ယူႇဝၢၼ်ႈယၢင်းလူင် ယၢင်းလူင် ၵဵင်းတုင် ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမႃးတူၺ်း ထၢႆႇတၢင်း ၸမ်ၼူၼ်းငိုၼ်းယူႇ 5 ၸိုင်ႈမႄႈဢွၵ်ႇၼၢင်းဢူၺ်းၵဵင်း ယူႇဝၢၼ်ႈၼွင်ၵၢင် ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမႃးတူၺ်း ထၢႆႇတၢင်း ၸမ်ၼူၼ်းငိုၼ်းယူႇ 6,000 ထႅင်ႈ။ ၽယႃးၸိုင်ႈမႄႈဢွၵ်ႇၼၢင်းတိုပ်ႉ ယူႇဝၢၼ်ႈၼွင်ၵၢင် ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမႃးတူၺ်း ထၢႆႇတၢင်း ၸမ်ၼူၼ်းငိုၼ်းယူႇ 6,000။ ၽယႃးၸိုင်ႈမႄႈဢွၵ်ႇၼၢင်းမုၼ်း ယူႇမိူင်းၽႅၵ်ႇ ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမႃးတူၺ်း ထၢႆႇတၢင်း ၸမ်ၼူၼ်းငိုၼ်းယူႇ 10,000 ထႅင်ႈ။ သမ်ႉမႃးၵိူတ်ႇမႃး မီးမႃးထႅင်ႈ ပွၵ်ႈၸၢႆး ၸႃႉ မႄႈဢွၵ်ႇၼၢင်းတိပ်ႉ လုၵ်ႈၸိူဝ်းၸၢႆးလၢဝ်လဵင်ႉ ၵဵင်းတုင် ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမႃးတူၺ်း ထၢႆႇတၢင်း ၸမ်ၼူၼ်းငိုၼ်းယူႇ 10,000 ထႅင်ႈ။ သမ်ႉမႃးၵိူတ်ႇမႃး မီးမႃးထႅင်ႈ ၼၢင်းၸၼ်တိပ်ႉ လုၵ်ႈၸိူဝ်းၼၢင်း
โอ้โห รถ โอ้โห ที่จอดรถเยอะมาก ป้าโท โท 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 รถเต็มปิ๊ก สุมท้ายทับวงแล้วนี่